สวัสดีครับ การตั้งชื่อสินค้าเนี่ยถือเป็นศาสตร์ที่เรียนกันไม่จบไม่สิ้นจริงๆนะครับ สินค้าหลายๆยี่ห้อที่เราพบเห็นกันในปัจจุบันนี้เนี่ยต่างก็มีเทคนิคการตั้งชื่อเพื่อสื่อถึงคุณสมบัติที่เป็นจุดขายให้ตรงใจผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค บริการหรือแม้แต่อสังหาริมทรัพย์ที่ต้องการชูจุดเด่นเพื่อดึงลูกค้า อย่างรถยนต์ที่เรานำมาเป็นกรณีศึกษาใน Hist Talk ตอนนี้เนี่ยก็มีการตั้งชื่อโดยนำคำที่สื่อถึงความเร็ว ความแข็งแกร่งทรหดอดทน ความคล่องตัวปราดเปรียวว่องไว หรือแม้แต่การหยิบเอาส่วนประกอบบางอย่างเช่นไฟหน้ามาเป็นจุดขายอย่าง Dragon Eyes ก็มีมาแล้วเหมือนกันนะครับ แต่คุณผู้ฟังทราบหรือไม่ครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยบริษัทผลิตรถยนต์หลายแห่งเคยนำเอาชื่อที่มีที่มาจากตำนานโบราณมาตั้งเป็นชื่อรุ่นรถยนต์มาแล้วบางรุ่นถึงจะหยุดผลิตไปแล้ว แต่ก็ยังเป็นที่นิยมในหมู่ผู้สะสมรถหรูรถคลาสสิก ซึ่งนอกจากสมรรถนะของเครื่องยนต์แล้ว ก็ต้องยอมรับนะครับว่าดีไซน์หรือการออกแบบ และชื่อที่ยังคงความคลาสสิกอยู่นี่แหละครับ ที่ทำให้มีคนตามหามาสะสมอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว และนอกจากรถยนต์ครับ วันนี้ Hist Talk ตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม จะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับโลโก้ หรือตราสินค้าที่ได้ชื่อมาจากตำนานโบราณด้วย จะมีอะไรบ้างนั้นไปฟังพร้อมๆกันครับ เริ่มกันที่รถยนต์คลาสสิกอย่างปอนเตียกไฟเบิร์ดซึ่งเป็นรถยนต์สัญชาติอเมริกัน ผลิตโดยบริษัทปอนเตียกที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและอยู่ในใจคนอเมริกันไม่น้อย ทั้งนี้นะครับ ปอนเตียกเนี่ยเคยสร้างรถยนต์ประเภท muscle car อย่าง จี ที โอ จนทำให้แบรนด์นี้เนี่ยโด่งดังและทำให้หลายคนใฝ่ฝันอยากเป็นเจ้าของรถทรงพลังรุ่นนี้มามากต่อมากแล้ว โดยที่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสอง นะฮะ ปอนเตียกเนี่ยได้ออกรถรุ่น Firebird ซึ่งเป็นรถยนต์ในกลุ่ม pony car หรือรถสปอร์ตรุ่นเล็กราคาประหยัดที่รองรับความต้องการของลูกค้าที่ไม่ต้องการขับรถพวก muscle car หรือสปอร์ตรุ่นใหญ่ๆ โดยปอนเตียก Firebird เนี่ยนะครับมีการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด และสิ้นสุดการผลิตไปเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม ปี สองพันสอง และที่น่าสนใจก็คือปอนเตียกไฟเบิร์ดเนี่ยปรากฏตัวในภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้เรื่อง Smokey and the Bandit ซึ่งมีชื่อภาษาไทยว่ารักสี่ล้อต้องรอตอนเหาะ ซึ่งออกฉายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ก็ไม่มากไม่มายครับกว่า สี่สิบ ปีมาแล้วนี่เอง ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือชื่อของรถรุ่นนี้ครับ อย่างที่บอกไปครับว่าพอนเตียกเนี่ยต้องการให้รถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรถในกลุ่ม pony car ซึ่งคำว่า pony เนี่ยที่จริงแปลว่าลูกม้าหรือม้าพันธุ์เล็กนะครับ แต่ก็น่าแปลกนะครับคุณผู้ฟัง แทนที่จะเลือกใช้ชื่อที่เกี่ยวข้องกับม้า กลับไปนำเอาคำว่า Firebird หรือนกเพลิง ซึ่งเป็นนกในตำนานมาตั้งเป็นชื่อแทน เรื่องนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ Firebird คำนี้เนี่ยนะครับอาจทำให้หลายคนนึกไปถึงนกฟีนิกซ์ซึ่งเป็นนกอมตะในตำนานเช่นกัน แต่ถ้าดูจากสายการผลิตของปอนเตียก็จะพบว่าบริษัทนี้เนี่ยมีรถรุ่นฟีนิกซ์ออกมาจริงๆครับแต่เป็นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ดังนั้นเนี่ย Firebird จึงไม่ใช่นกฟีนิกซ์ละครับแต่เป็นนกเพลิงในตำนานของชาวสลาฟที่ว่ากันว่าขนของมันเนี่ยเปล่งประกายเป็นสีแดงสีส้มสีเหลืองแม้ว่าจะร่วงหล่นแล้วก็ยังคงเปล่งแสงอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาขนาดที่ว่าถ้าเอาขนนกเนี่ยไปไว้ในห้องมืดๆนะฮะห้องนั้นก็จะสว่างไสวด้วยแสงจากขนนกแม้เพียงเส้นเดียวก็ตามส่วนเรื่องของนก Firebird ในตำนานของชาวสลาฟเนี่ยก็มีอยู่หลายเรื่องครับวันนี้ขอยกมาเล่าเป็นตอนสั้นๆสักเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เรื่องมีอยู่ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมีหญิงสาวคนหนึ่งอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆเธอมีฝีมือด้านการเย็บปักถักร้อยงดงามมากผลงานของเธอเป็นที่ต้องการของพ่อค้าทั้งทางใกล้และทางไกล วันหนึ่งพ่อมดชั่วร้ายปรากฏตัวขึ้นและเมื่อพ่อมดได้เห็นงานฝีมือของผู้หญิงคนนี้ก็รู้สึกได้ว่ามันช่างงดงามเหลือเกินงามซะยิ่งกว่าผ้าปักที่เขามีอยู่ในความครอบครองทุกผืนรวมกันด้วยซ้ำพ่อมดรู้สึกอิจฉาจึงออกอุบายโดยบอกกับหญิงสาวคนนี้ว่าถ้าเธอยอมทำงานให้เขาแต่เพียงผู้เดียวไม่ต้องขายงานให้กับคนอื่นอีกพ่อมดจะทำให้ผู้หญิงคนนี้ร่ำรวยและได้เป็นราชินีมีหน้ามีตาตลอดไป หญิงสาวได้ฟังดังนั้นก็ปฏิเสธทันทีเธอไม่อยากไปไกลจากบ้านครับพ่อมดรู้สึกขัดใจมากจึงสาปเธอให้กลายเป็นนกไฟเบิร์ดแล้วตัวเขาเองก็แปลงร่างเป็นเหยี่ยวไล่จับนกตัวนั้นกลางอากาศท้ายที่สุดนกน้อยน่าสงสารก็ถูกเหยี่ยวจับได้มันสิ้นใจในกรงเล็บอันแหลมคมของเหยี่ยวกลางอากาศนั่นเอง แต่ก่อนที่มันจะตายครับนกน้อยตัวนี้ได้สลัดขนสีแดงเพลิงให้ชาวบ้านเพื่อเป็นที่ระลึกว่าถึงจะตายไปแล้วจิตใจของเธอก็ยังผูกพันอยู่กับบ้านเกิดตลอดไป ส่วนเรื่องของไฟเบิร์ดอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกันดีนะครับเป็นบัลเล่ของรัสเซียซึ่งประพันธ์โดยอีกอร์สตราวินสกี้สร้างสรรค์จากวรรณกรรมที่กล่าวถึงตัวละครหญิงครึ่งคนครึ่งนกซึ่งถูกเจ้าชายอีวานจับได้แต่ต่อมาเจ้าชายเกิดความสงสารจึงปล่อยเธอให้เป็นอิสระเธอจึงมอบขนนกวิเศษที่ให้ทั้งแสงสว่างความอบอุ่นและช่วยป้องกันเวทมนต์ของพ่อมดชั่วร้ายได้อีกด้วยครับ ในเมื่อปอนเตียกมีไฟเบิร์ดกับฟีนิกซ์ได้ทำไมผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของอเมริกาอย่าง Ford จะมีรถรุ่น Thunderbird ไม่ได้จริงไหมครับ Thunderbird เนี่ยเป็นรถยนต์ที่ได้รับความนิยมมากรุ่นหนึ่งของ Ford ผลิตออกมาสู่ตลาดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และนำมาผลิตซ้ำเป็นช่วงสั้นๆ ระหว่างปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันห้า รวมทั้งหมดเนี่ยนะครับสำหรับ Ford Thunderbird เนี่ยมีมากถึง สิบเอ็ด Generations ครับ รถรุ่นนี้นะครับจัดเป็นรถยนต์หรูในกลุ่มที่เรียกว่า Personal Luxury Car เริ่มตั้งแต่การเป็นรถยนต์สองที่นั่งแล้วค่อยขยายเป็นแบบรถสี่ที่นั่งสี่ประตูแล้วก็ยังมีแบบห้าประตูหกประตูหรือแม้แต่รถเก๋งเล็กแบบที่เรียกว่ารถคูปที่สั้นกว่ารถเก๋งปกติตามสไตล์มินิมอลอีกด้วย ส่วน Thunderbird ซึ่งเป็นชื่อของรถรุ่นนี้นะครับ ก็มาจากสัตว์ในตำนานของชนพื้นเมืองในทวีปอเมริกาเหนือ เผ่าอัลกอควิน ที่อาศัยอยู่ทางตะวันออกของประเทศแคนาดา แถบแคว้นควิเบกและออนทาริโอ ซึ่งตามตำนานเนี่ยนะครับ กล่าวว่านกสายฟ้าหรือ Thunderbird เนี่ยเป็นนกขนาดใหญ่ครับ ปีกของมันกว้างถึงข้างละ แปด เมตร และเมื่อมันกระพือปีกเนี่ยก็จะทำให้เกิดพายุทอร์นาโดและฟ้าร้องฟ้าผ่าตามมา ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังครับ ตามจักรวาลวิทยาของชาวอัลกอควินเนี่ยโลกเบื้องบนหรือท้องฟ้าเนี่ยเป็นเขตอำนาจปกครองของนกทันเดอร์เบิร์ด ส่วนผู้เป็นใหญ่ในโลกเบื้องล่างหรือพื้นโลกเนี่ยก็คือเสือดำหรือแพนเทอร์ หรือบางตำนานก็บอกว่าเป็นงูใหญ่มีหงอนครับ นกทันเดอร์เบิร์ดเนี่ยนะครับเป็นสัตว์ในตำนานที่ผู้คนเคารพบูชามาช้านานครับ เพราะถือว่าเป็นเทพเจ้าที่ปรากฏกายในรูปของสัตว์ เราจะพบรูปของนกขนาดใหญ่ทั้งในภาพวาดบนผนังถ้ำข้าวของเครื่องใช้ อาวุธ หน้ากาก ลวดลายบนสิ่งทอ รวมไปถึงยังปรากฏอยู่บนยอดเสาโทเทม ซึ่งเป็นประติมากรรมจากไม้แกะสลักขนาดใหญ่ในวัฒนธรรมพื้นเมือง แถบชายฝั่งทะเลตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปอเมริกาเหนือ ซึ่งพบได้ตั้งแต่ทางใต้ของ阿拉สกาไปจนถึงมณฑลบริติชโคลัมเบียของแคนาดา และยังต่อไปถึงรัฐโอเรกอนของสหรัฐในปัจจุบันด้วย และสิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือเสาโทเทมเนี่ยนอกจากจะมีภาพของสัตว์ต่างๆที่นับถือกันว่าเป็นสัตว์ประจำตระกูล อย่างหมี บีเวอร์ ค้างคาว แมวป่า ม้าป่า อีกาโลมา กวาง จิ้งจอก นกอินทรี หรือแม้แต่กบ ฉลาม แซลมอน ไปจนถึงแมงมุมแล้ว ที่สำคัญก็คือบนยอดของเสาโทเทม ยังทำเป็นรูปนกขนาดใหญ่ ซึ่งก็คือนกทันเดอร์เบิร์ดที่เป็นสัญลักษณ์ของท้องฟ้านั่นเองครับ พูดถึงเยตินะครับคุณผู้ฟังครับหลายคนรู้จักกันดีนะครับว่าเป็นสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายลิงขนาดใหญ่ขนยาวอาศัยอยู่แถบภูเขาหิมาลัย ซึ่งจะว่าไปแล้วนะครับเยติเนี่ยดูจะเป็นสัตว์ประหลาดที่มีความลึกลับซับซ้อนที่สุดในโลกชนิดหนึ่งก็ไม่ผิดนักและเมื่อผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติเช็กอย่างสโกด้านำชื่อเยติมาเป็นชื่อของรุ่นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กหรือที่เรียกว่า Compact เอส ยู วี เนี่ยก็ได้รับความสนใจจากตลาดไม่น้อยครับแต่จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับคุณผู้ฟัง สโกด้าเยติเนี่ยมีการผลิตแค่ แปด ปีระหว่างปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบเจ็ด ก็เลิกผลิตไปทำให้รถรุ่นนี้กลายเป็นรถในตำนานไม่ต่างจากเยติเช่นกันครับ รถยนต์ สโกด้าเยติเนี่ยเป็นรถอเนกประสงค์ ห้า ประตูครับมีทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหลังและระบบขับเคลื่อนสี่ล้อผลิตโดยบริษัท สโกด้าออโต้ของสาธารณรัฐเช็กออกสู่ตลาดครั้งแรกกับการเปิดตัวในงานเจนีวามอเตอร์โชว์เมื่อปี สองพันเก้า และยังได้รับรางวัล Family Car of the Year จากนิตยสารเกียร์แมกกาซีนในปีเดียวกันอีกด้วย โดย สโกด้าเนี่ยนะครับมีโรงงานผลิตอยู่หลายแห่งครับไม่ว่าจะเป็นที่เช็กเองนอกจากนี้ก็ยังมีโรงงานในรัสเซียอินเดียจีนคาซัคสถานและก็ยูเครนด้วย ส่วนเยติเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันครับว่ามีคนสนใจพอๆกับบิ๊กฟุตในอเมริกาก็ไม่ผิด และแม้จะมีคนอ้างว่าเคยเจอตัวบ้าง ถ่ายรูปเอาไว้ได้บ้าง หรือแม้แต่เจอรอยเท้าและหล่อด้วยปูนปลาสเตอร์เอาไว้ก็ตาม แต่ก็อย่างที่รู้นะครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยมักจะลงเอยด้วยคำตอบที่ว่าคอนเทนต์หรือเรื่องเล่าลือประมาณนี้เนี่ยมักจะเป็นเรื่องแหกตาหรือ hoax มากกว่าเป็นเรื่องจริง ขณะที่บางคนก็พยายามจะอธิบายว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเยติอาจจะเป็นแค่กวางตัวใหญ่ๆ หรือไม่ก็หมี หรือแม้แต่อาจจะเป็นจามรีก็มีเหมือนกัน ส่วนตำนานที่เล่าขานเกี่ยวกับเยติเนี่ยนะครับก็มีมากมายครับ ทั้งในอินเดียเนปาลภูฏานหรือแม้แต่ทิเบตนะครับ อย่างเรื่องหนึ่งเนี่ยเขาก็เล่าว่าลามะองค์หนึ่งมีเยติคอยรับใช้ใกล้ชิด มันจะคอยหาอาหารน้ำแล้วก็ข้าวของที่จำเป็นสำหรับลามะไว้ใช้ไม่ขาด เหมือนกับมันเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดของลามะเลยก็ว่าได้ และพอเยติตัวนั้นตายลง ลามะก็สร้างรูปปั้นเยติขนาดใหญ่ขึ้น แล้วตัดเอามือของมันใส่ไว้ในรูปปั้นนั้น และนำไปไว้ที่วัดปองบูเชในเนปาลซึ่งท่านสร้างขึ้น รูปปั้นเยติยังคงอยู่ที่นั่นเรื่อยมาครับ โดยแต่ละปีเนี่ยชาวบ้านก็จะแห่รูปปั้นนั้นออกมาในเวลาที่มีพิธีกรรมสำคัญที่เกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์ เพราะเชื่อกันว่าจะทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารสมบูรณ์ ผู้คนมีความสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แต่ก็น่าเสียดายนะครับคุณผู้ฟัง เพราะกล่าวกันว่ามือของเยติที่ถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ในรูปปั้นนั้นน่ะถูกขโมยไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซะแล้ว ขณะเดียวกันชาวภูฏานก็มีความเชื่อนะครับว่าเยติเนี่ยเป็นเหมือนพระโพธิสัตว์ครับ มันจะบำเพ็ญเพียรด้วยการดูแลศาสนสถานต่างๆ โดยที่ทุกคืนเนี่ยเมื่อผู้คนหลับไหลกันหมดแล้วเนี่ยเยติจะลงมาจากภูเขา เพื่อปัดกวาดวัดวาอาราม เติมน้ำมันตะเกียงให้แสงสว่าง ก่อนจะหายตัวไปก่อนรุ่งสางเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยครับ มาถึง Volkswagen Amarok หรือ Amarok กันบ้างนะครับ แม้ว่าจะไม่เป็นที่คุ้นเคยกันนักในฝั่งอเมริกา แต่เชื่อไหมครับคุณผู้ฟังครับ ยอดขายรถกระบะรุ่นนี้ในยุโรปเนี่ยถือว่าดีมากเลยทีเดียวครับ และเป็นรถรุ่นเดียวที่เรานำมาเล่าในตอนนี้ ซึ่งยังคงมีการผลิตอยู่จนปัจจุบัน โดย Volkswagen Amarok เนี่ยนะครับ เริ่มผลิตครั้งแรกในปี สองพันสิบ มีทั้งแบบ สอง ประตูและ สี่ ประตู เช่นเดียวกับระบบขับเคลื่อนครับ ที่มีทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อนสี่ล้อ แล้วก็มีข้อมูลนะครับว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบ ที่เริ่มผลิตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยรถรุ่นนี้ขายได้แล้วมากกว่า แปดแสนสามหมื่น คันครับ ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังชื่อแอมารอกหรืออามารอกเนี่ยนะครับ มาจากชื่อเทพหมาป่าในตำนานของชาวอินูอิตหรือชาวอินุก ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองที่กระจายตัวอยู่ในแถบอาร์กติกหรือขั้วโลกเหนือ ตั้งแต่ไซบีเรียเรื่อยมาจนกระทั่งถึงชายฝั่ง阿拉สกาของทวีปอเมริกาเหนือ แคนาดาไปจนถึงกรีนแลนด์ครับ กล่าวว่าแอมารอกหรืออามารอกเนี่ยนะครับ เป็นหมาป่ายักษ์ที่คอยทำร้ายผู้คนที่ออกล่าสัตว์ยามค่ำคืน แต่ในอีกด้านหนึ่งแอมารอกเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีคุณต่อมนุษย์อยู่ไม่น้อย อย่างในนิทานเอสกิโมเรื่องหนึ่งกล่าวว่าเด็กชายคนหนึ่งเนี่ยต้องการจะพิสูจน์ตัวเองว่ามีความแข็งแกร่งไม่เกรงกลัวสิ่งใดและพร้อมจะเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเขาจึงเข้าไปในป่าตามลำพังและเมื่อได้เผชิญหน้ากับแอมารอกมันก็ใช้หางฟาดเด็กชายคนนั้นจนล้มและสลบไปปรากฏว่ากระดูกในร่างกายของเด็กคนนั้นหักครับและเมื่อเขาฟื้นขึ้นแอมารอกก็บอกว่าที่กระดูกเขาหักนั่นแหละดีแล้วเพราะมันจะทำให้เขาเติบโตขึ้นเพราะถ้ากระดูกไม่หักเด็กคนนั้นจะมีร่างกายแคระแกร็นไม่เติบโตสักที และมันยังบอกอีกนะครับว่าให้เด็กชายเนี่ยเข้ามาพบมันที่ป่านี้ทุกวันซึ่งเด็กก็ทำตามที่มันบอกทุกอย่างครับอเมรอกสอนให้เขาแข็งแกร่งขึ้นทีละน้อยทีละน้อยจนกระทั่งสามารถปล้ำหมีตัวใหญ่ได้ถึงสามตัวพร้อมๆกัน และบัดนี้ครับจากเด็กชายตัวเล็กๆกลายเป็นชายหนุ่มรูปร่างกำยำล่ำสันพร้อมจะปกป้องหมู่บ้านครอบครัวและคนที่เขารักแล้วครับ รถยนต์ เอ เอ็ม ซี Gremlin เนี่ยเป็นรถยนต์ขนาดเล็กประเภท Subcompact ผลิตโดยบริษัท American Motors Corporation หรือ เอ เอ็ม ซี นะครับออกมาสู่ตลาดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ในแบบ สอง ประตูโดยมีโรงงานผลิตอยู่ทั้งในอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโกครับ เอ เอ็ม ซี Gremlin เนี่ยจัดเป็นรถ Economy Car คู่แข่งของแบรนด์ดังร่วมสมัยอย่าง Ford Pinto Chevrolet Vega Volkswagen Beetle และ Toyota Corolla จะว่าไปแล้วเนี่ยรถรุ่นนี้นะครับคุณผู้ฟังในช่วงที่มีการผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด แปด ปีนั้นน่ะได้รับความนิยมมากและมียอดขายสูงถึงกว่า หกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คัน และต่อมาครับรถรุ่นนี้ก็ได้ปรับปรุงและเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น เอ เอ็ม ซี Spirit แต่เพราะปัญหาในทางเทคนิคหลายอย่างครับในที่สุดก็ต้องถอยให้กับคู่แข่งรายใหญ่อย่าง Ford Pinto สำหรับเกรมลินซึ่งเป็นชื่อของรถรุ่นนี้เนี่ยจะว่าไปพอได้ยินคำนี้เราจะนึกถึงตัวประหลาดขนปุกปุยตาโตท่าทางซุกซนในหนังฮอลลีวูดที่ออกฉายตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ และอีกภาคหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมครับแต่บอกเลยนะครับคุณผู้ฟังเกรมลินที่เป็นที่มาของชื่อรถนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับในหนังก็ได้ครับเพราะคำว่าเกรมลินเนี่ยนะครับจะว่าไปแล้วเนี่ยเมื่อแรกทีเดียวเนี่ยเป็นคำที่ใช้อธิบายว่าทำไมเครื่องยนต์ของเครื่องบินถึงขัดข้องทำนองว่าถ้าวันดีคืนดีเกิดปัญหาทางเทคนิคเครื่องยนต์ขัดข้องขึ้นมาแล้วก็นักบินหรือช่างเครื่องก็จะรีบโทษทันทีว่าเนี่ยเป็นเพราะฝีมือของเกรมลินทำนองผีบ้านผีเรือนหรือผีซุกซนอะไรทำนองนั้นล่ะครับ และเวลาต่อมาครับคำว่าเกรมลินเนี่ยก็ยังขยายวงกลายเป็นที่ที่คนจะโยนความผิดให้ถ้าเกิดความขัดข้องทางเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกอะไรต่างๆนานาโดยคนกลุ่มแรกที่เริ่มใช้คำนี้นะครับว่ากันว่าเป็นนักบินอังกฤษที่ประจำการอยู่ที่มอลตาในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกกลางและอินเดียในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ส่วนหลักฐานลายลักษณ์อักษรที่ปรากฏคำว่าเครมลินเป็นครั้งแรกนั้นน่ะเป็นบทกวีที่ตีพิมพ์ในนิตยสารแอโรเพลนที่มอลตาเมื่อปี หนึ่งพัน เก้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ ทั้งนี้นะครับคำว่าเกรมลินเนี่ยมาจากภาษาอังกฤษโบราณว่าเกรเมียนที่แปลว่าก่อกวนรบกวนทำให้ระคายเคืองหรือพูดง่ายๆป่วนหัวปั่นประสาทกันนั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีข้อมูลอีกว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยชื่อเกรมลินเริ่มเข้าไปเกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์กลไกและอุปกรณ์วิทยาศาสตร์มากขึ้นว่ากันว่ามันทำให้เครื่องจักรขนาดใหญ่หยุดทำงานเอาดื้อๆจะซ่อมก็ซ่อมไม่ได้หาสาเหตุก็หาไม่เจอ แล้วก็อีกเหมือนกันครับพอเกรมลินแกล้งจนพอใจแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยกลับมาทำงานได้ตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือบางทีก็แค่ขันน็อตตัวเดียวก็กลับมาใช้งานได้แล้วอันนี้ก็ถือว่าแปลกเหมือนกันนะครับและที่สำคัญครับเขายังพูดกันอีกนะครับว่าเกรมลินเนี่ยไม่ได้มีอยู่แต่ในโลกเสรีเท่านั้นนะครับฝ่ายอักษะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองก็เคยถูกเกรมลินหรือผีซุกซนเนี่ยเข้าไปป่วนห้องทดลองวิทยาศาสตร์มาแล้วด้วย รถยนต์ Family Car ขนาด Medium Size คันนี้เนี่ยนะครับผลิตโดยบริษัท Vauxhall Motors ประเทศอังกฤษระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยตั้งชื่อรุ่นว่า Wyvern ที่อาจจะตั้งขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับสัญลักษณ์บริษัทที่ใช้รูปกริฟฟินสัตว์ลูกผสมในตำนานครึ่งสิงโตครึ่งนกอินทรีก็เป็นไปได้ ไวเวิร์นเนี่ยนะครับเป็นมังกรขนาดเล็กมีปีกเหมือนค้างคาวว่ากันว่ามันอาศัยอยู่ตามถ้ำหรือบนภูเขาสูงลักษณะเด่นของมันก็คือมีสองขาหลังโดยที่ขาหน้าเนี่ยรวมเข้ากับปีกไปแล้วและที่ปลายหางของไวเวิร์นเนี่ยนะครับยังมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกับปลายหอกด้วย บางตำนานกล่าวว่าไวเวิร์นเนี่ยพ่นไฟไม่ได้เหมือนมังกรแต่มีพละกำลังแข็งแกร่งเหมือนกับมังกรเลยทีเดียว ในทางศิลปะเนี่ยเราจะพบไวเวิร์นเป็นองค์ประกอบในตราประจำตัวของอัศวินชนชั้นสูงหรือพระราชวงศ์ในสมัยกลางบ้างก็นำไวเวิร์นมาถือตราประจำตระกูลหรือที่เรียกว่าเป็น supporter บางครั้งก็นำมาทำเป็นส่วนของยอดตราที่เรียกว่า crest ก็มีเหมือนกันครับเช่นเดียวกับการที่นำไวเวิร์นเนี่ยไปเป็นสัตว์สัญลักษณ์ทั้งในอังกฤษสหรัฐและแคนาดาเช่นเดียวกับในวรรณคดีตำนานและนิทานพื้นบ้านก็มีการกล่าวถึงไวเวิร์นอยู่บ่อยครั้งรวมไปถึงในนิยายแฟนตาซีและวิดีโอเกมก็มีไวเวิร์นปรากฏตัวออกมาบ่อยๆเช่นกัน ในบรรดารถที่มีชื่อรุ่นจากตำนานโบราณที่นำเสนอในวันนี้นะครับก็มีรถรุ่นนี้แหละครับคุณผู้ฟังครับที่นำชื่อจากตำนานมาใช้อย่างตรงไปตรงมาที่สุด รถไกเซอร์ดราก้อนซึ่งเป็นรถซีดานสี่ประตูเนี่ยนะครับผลิตออกมาเป็นรุ่นที่สามของบริษัทไกเซอร์มอเตอร์คอร์ปอเรชั่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ที่จริงก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีรถรุ่นดราก้อนออกมาแล้วนะครับโดยมีจุดขายอยู่ที่หนังเทียมหรือไวนิลที่หุ้มเบาะซึ่งทำเลียนแบบหนังของสัตว์เลื้อยคลานเพื่อให้สอดคล้องกับคำว่าดราก้อนที่เป็นชื่อรุ่นนั่นเองและจะว่าไปนะครับคุณผู้ฟังครับมังกรเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ในตำนานที่มีความซับซ้อนและหลากหลายมากที่สุดชนิดหนึ่ง เพราะหากเราย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยก็จะพบว่าแนวคิดเรื่องงูมีปีกหรือ Wing Snakes เนี่ยมีมาตั้งแต่ยุคโบราณครับ อย่างน้อยในวัฒนธรรมอียิปต์เนี่ยที่มีเทพีวัดเจ็ดที่มีรูปหนึ่งเป็นงู มีหัวเป็นคนและมีปีกแบบนก ขณะที่ในตำนานกรีกเองก็มีเรื่องของมังกรที่ใช้เทียมรถศึกของสุริยเทพเฮลิออส หรือมังกรที่ลากรถพาเมเดียภรรยาของเจสันเหาะขึ้นฟ้าด้วยก็มี ขณะเดียวกันเราก็ยังพบแนวคิดเรื่องงูยักษ์มีปีกในตำนานความเชื่อและนิทานพื้นบ้านทุกวัฒนธรรมทั่วโลกอาจจะมีต่างกันไปในลักษณะทางกายภาพบ้างนะครับ เช่นในวัฒนธรรมตะวันตกเนี่ยโดยเฉพาะตั้งแต่สมัยกลางเป็นต้นมาเนี่ยมังกรมักจะมีรูปเป็นงูใหญ่ มีสี่ขา มีปีก มีหงอนหรือมีเขาพ่นไฟได้ ส่วนมังกรในวัฒนธรรมตะวันออกนั้นนะมีสี่ขาแต่ไม่มีปีก ส่วนใหญ่มังกรตะวันออกเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับน้ำ เมฆหรือฝน รวมทั้งยังเป็นเทพที่เก็บรักษาปัญญาความรู้โบราณไว้อีกด้วยครับ บริษัท ที วี อาร์ Manufacturing Limited หรือที่เรียกย่อๆว่า ที วี อาร์ นั้นน่ะเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นผู้ผลิตรถสปอร์ตสัญชาติอังกฤษที่ผลิตรถสปอร์ตน้ำหนักเบา พร้อมเครื่องยนต์ทรงพลัง และครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้ผลิตรถสปอร์ตเฉพาะทางรายใหญ่อันดับสามของโลก โดยนำเสนอรถคูปและรถเปิดประทุนหลากหลายรุ่นมาแล้ว โดยรถ ที วี อาร์ Chimaera เนี่ยนะครับ จัดเป็นรถสปอร์ตคาร์ประเภท roadster คือเป็นรถเปิดประทุน และมีสองที่นั่ง โดยเปิดตัวครั้งแรกในงาน Earl's Court Motor Show และในช่วงที่มีการผลิตระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึงปี สองพันสาม นั้นน่ะ มียอดขายทั่วโลกประมาณ ห้าพัน คัน โดยจุดเด่นของรถรุ่นนี้เนี่ย นอกจากจะเป็นรถสปอร์ตที่มีความสมบุกสมบัน รับแรงกระแทกในสภาพถนนแบบต่างๆได้ดีแล้ว ยังมีระบบการทำงานที่ทำให้วิ่งได้ระยะทางที่ไกลขึ้นอีกด้วย ส่วนไคเมราที่เป็นชื่อของรถรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอสูรลูกผสมที่คนที่สนใจตำนานโบราณรู้จักกันดีครับ ไคเมราเนี่ยเป็นลูกของอสูรไทฟุสกับเอคิดนา มันเป็นน้องของเซเบรุส สุนัขสามหัวที่เฝ้าประตูนรกกับไฮดราหรือเลเนียไฮดราที่เฮอร์คิวลิสเคยปราบมาแล้ว ลักษณะเด่นของไคเมราก็คือมีลำตัวเหมือนกับสิงโตที่กลางหลังมีหัวแพะงอกขึ้นมาและที่ปลายหางเป็นหัวของงูพิษ ซึ่งการที่บริษัท ที วี อาร์ เนี่ยนำเอาส่วนดีๆของรถสปอร์ตรุ่นต่างๆมารวมกันไว้ในรถรุ่นนี้เนี่ยก็สอดคล้องกับความเป็นไฮบริดหรือเป็นลูกผสมของไคเมราได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ และตามตำนานก็บอกว่าไคเมราเนี่ยอาศัยอยู่แถบเมืองไลเซียในเอเชียไมเนอร์มันมักจะเข้าโจมตีผู้คนและบ้านเมืองด้วยการพ่นไฟทำลายชีวิตและทรัพย์สินจนทำให้มีผู้ได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก ส่วนคนที่ปราบไคเมราได้สำเร็จก็คือวีรบุรุษที่เราเคยนำเสนอเรื่องราวของเขาไปแล้ว นั่นก็คือเบเลโลฟอนที่ร่วมมือกับม้าปีกเพกาซัสคู่ใจบินขึ้นไปสูงจากพื้นแล้วยิงธนูจากมุมสูงเพื่อสังหารอสูรตนนี้ให้ได้นั่นเองครับ ก็เป็นแต่ว่าจบแปดรถยนต์ที่มีชื่อรุ่นจากตำนานโบราณแล้วนะครับ แต่เนื้อหาของเรายังไม่จบเท่านี้ครับคุณผู้ฟังครับ เพราะอย่างที่บอกครับ เรามีเรื่องโลโก้สินค้าที่คุ้นเคยกันอย่างดีมาฝากด้วย โดยสินค้าเหล่านี้นะครับล้วนแล้วแต่ได้แรงบันดาลใจในการออกแบบโลโก้มาจากเรื่องราวในตำนานโบราณทั้งสิ้น เริ่มต้นกันที่โดฟซึ่งเป็นรูปนกพิราบที่เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของเทพีอโฟรไดทีเทพีแห่งความงามและความรักในเทพตำนานกรีก การที่ผลิตภัณฑ์นี้นำรูปนกพิราบมาใช้ก็คงต้องการสื่อว่าใช้แล้วเนี่ยจะมีผิวพรรณงดงามอ่อนเยาว์นุ่มนวลน่ารักใคร่เหมือนกับเทพีผู้เลอโฉมก็เป็นไปได้ ไปต่อกันที่ Starbucks ครับ เห็นทีแรกหลายคนก็คงคิดว่าเนี่ย mermaid หรือนางเงือกแน่ๆนะครับ แต่ไม่ใช่ครับ หรือถ้าจะบอกว่าเป็นไซเรนอสูรลูกผสมที่มีหัวเป็นคนตัวเป็นนก มีปีกมีหางเหมือนนก คอยส่งเสียงล่อลวงชาวเรือให้เคลิบเคลิ้มไม่ได้สติ อย่างในตำนานเรื่องเจสันหรือโอดิสซิอุสก็ไม่ใช่เหมือนกันครับคุณผู้ฟัง เพราะสังเกตดีๆครับ จุดเด่นของสัตว์ในโลโก้ Starbucks ก็คือมีหางสองหางครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตรงกับสัตว์ประหลาดในตำนานโบราณสมัยกลางที่เรียกว่าเมลูซีนหรือเมลูไซที่ว่ากันว่าเดิมทีเนี่ยเธอเป็นหญิงงามที่ถูกสาปให้ทุกๆวันเสาร์จะต้องกลายเป็นครึ่งคนครึ่งงู และวันหนึ่งครับดยุคแห่งอาควิแตงมาพบเธอและหลงรักเธอเข้า เขารักเธอแบบหัวปักหัวปั๊มและจะขอเธอแต่งงาน ซึ่งเธอก็ไม่กล้าบอกความจริงเรื่องที่โดนสาปนะครับ แต่บอกเขาว่าถ้าเขารักเธอจริงแล้วก็ต้องยอมรับเงื่อนไขข้อหนึ่งให้ได้ซะก่อน นั่นก็คือห้ามรบกวนเธอเวลาอาบน้ำในวันเสาร์เด็ดขาด ทีแรกท่านดยุคก็ทำตามที่รับปากไว้อย่างดีละครับ แต่ต่อมาก็อาจจะมีเผลอไผลบ้าง ประกอบกับความอยากรู้อยากเห็นว่าทำไมเมลูซินถึงต้องห้ามเขาอย่างนั้น เขาก็เลยยอมทำผิดสัญญาและแอบดูเธออาบน้ำในค่ำวันเสาร์จนพบความจริงเข้าท่านดยุคก็ตกใจมากครับ ด้านเมลูซีนเมื่อรู้ว่าความแตกก็กลายร่างเป็นมังกรหนีท่านดยุคไปตลอดกาลและเนี่ยแหละครับก็เลยเป็นที่มาของโลโก้กาแฟยี่ห้อดังแห่งยุคสมัยนั่นเอง ส่วนไนกี้เครื่องหมายรูปปีกและชื่อเนี่ยนะครับก็มาจากเทพีนิเก้หรือไนกี้ซึ่งเป็นเทพีแห่งชัยชนะในสงครามตามตำนานเทพกรีกนั่นเอง มาถึงกู๊ดเยียร์ซึ่งนอกจากชื่อที่นำมาจากนามสกุลของชาลส์กู๊ดเยียร์วิศวกรและนักเคมีคนสำคัญชาวอเมริกันที่พัฒนายางให้มีคุณภาพดีและทนทานมากขึ้นแล้ว สังเกตให้ดีนะครับว่าที่กลางสัญลักษณ์เนี่ยมีรูปรองเท้ามีปีก ซึ่งนั่นก็คือรองเท้าวิเศษของเทพเฮอร์เมสหรือเทพเมอร์คิวรีผู้ส่งสารของทวยเทพ และการที่นำรูปรองเท้ามีปีกมาใช้เนี่ยก็ต้องการสื่อถึงว่ายางยี่ห้อนี้จะทำให้รถวิ่งเร็วและเชื่อถือได้ในคุณภาพนั่นเองครับ ทีนี้ก็มาถึงคิวของแพนโดรากันบ้าง อย่างที่ทราบกันครับว่าหลังเหตุการณ์ที่โพรเมเทอุสขโมยไฟจากสวรรค์มาให้มนุษย์แล้วเนี่ย เทพก็ส่งแพนโดรามนุษย์ผู้หญิงคนแรกลงมายังโลกเพื่อเป็นการลงโทษ แพนโดรามาสู่โลกพร้อมกับกล่องใบหนึ่งที่เทพกำชับนักหนาว่าห้ามเปิดเด็ดขาดนะ แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นครับ ในที่สุดเธอก็เปิดมันออก แล้วบรรดาโรคภัยไข้เจ็บความอิจฉาริษยาความเกลียดชังความทุกข์ความโศกความเศร้า และสิ่งไม่ดีทั้งหลายก็หลั่งไหลออกมา เหลือเพียงความหวังอยู่ที่ก้นกล่องใบนั้น คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าเอ้า ก็ในเมื่อแพนโดราทำเรื่องให้โลกนี้วุ่นวายสักขนาดนี้ แล้วทำไมยังเอามาตั้งเป็นชื่อยี่ห้ออีกล่ะ ใช่ครับ ถ้าคิดแบบสายมูก็ต้องบอกว่าแบบเนี้ยไม่เป็นมงคลนามซะเลยจริงไหมล่ะครับ แต่บริษัทที่ผลิตเครื่องประดับที่ขายดียี่ห้อนี้เนี่ยเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นสิครับคุณผู้ฟังครับ เขามองว่าแบรนด์ Pandora เนี่ยเป็นการสื่อไปยังกลุ่มลูกค้าว่าต่อให้โลกวุ่นวายแค่ไหน คนเราก็ยังต้องมีความหวังครับ มองโลกในแง่บวกเข้าไว้ ทุกอย่างมีมุมดีๆให้เราได้ชื่นชมเสมอ ก็เหมือนกับเครื่องประดับที่ทำให้เรามีความสุขทุกครั้งที่ได้หยิบขึ้นมาชื่นชมหรือสวมใส่นั่นเองครับ ส่วน Hydra Market นี่ก็เหมือนกันครับ แบรนด์นี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีอีกตัวอย่างหนึ่งของการใช้เรื่องราวในตำนานกรีกมาออกแบบเป็นโลโก้ โดยเลเนียไฮดราหรือไฮดราแห่งเมืองเลอนานั้นน่ะเป็นอสูรที่ว่ากันว่ามีหลายหัวครับ ตัดหัวหนึ่งก็จะงอกออกมาอีกหัวหนึ่ง หรือบางทีก็บอกว่าตัดหัวหนึ่งงอกออกมาอีกหลายหัว ก็แล้วแต่จะเล่ากันไปนะครับ ซึ่งตำนานก็เล่าว่ากว่าเฮอร์คิวลิสจะจัดการมันได้เนี่ยก็เล่นเอาเหนื่อยไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ดังนั้นการที่นำเอาไฮดรามาเป็นโลโก้ของบริษัท ก็น่าจะต้องการสื่อถึงการมีสาขาย่อยจำนวนมาก และถึงจะมีอุปสรรคแค่ไหนก็ไม่หวั่น เข้าทำนองยิ่งตัดยิ่งโตนั่นเอง และก็มาถึงรถยนต์หรูที่หลายคนรวมถึงผมด้วยได้แต่มองก็คือมาเซราติ รถสปอร์ตสัญชาติอิตาลีที่เลือกใช้สามง่ามหรือไทรเดนซึ่งเป็นอาวุธประจำกายของเทพโพไซดอนหรือเทพเนปจูนในตำนานเทพกรีกโรมันมาเป็นสัญลักษณ์เพื่อสื่อถึงความมีพลัง ความปราดเปรียวกระฉับกระเฉงว่องไวและความแข็งแกร่งที่เข้ากันกับคุณสมบัติของเทพและรถยนต์ยี่ห้อนี้ได้เป็นอย่างดีเลยจริงไหมล่ะครับ ปิดท้ายก็ด้วยสินค้าแบรนด์ดังอย่าง Versace ที่เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด โดยจานนี่ เวอร์ซาเช่ นักออกแบบเสื้อผ้าชาวอิตาลีและดีไซเนอร์ชื่อดังระดับโลก แล้วก็อย่างที่เรารู้กันครับว่าในตำนานเนี่ยแต่เดิมเมดูซ่าเป็นหญิงงามครับ วันหนึ่งเธอถูกโพไซดอนปลุกปล้ำในวิหารของเทพีอเทนา แต่แทนที่อเทนาจะสาปโพไซดอน เธอกลับสาปเมดูซ่าให้มีหน้าตาน่าเกลียด มีผมเป็นงู ใครมองตาก็จะกลายเป็นหิน และท้ายที่สุดเพอร์เซอุสก็ตัดหัวเมดูซ่าออกได้ โดยใช้ภาพสะท้อนจากโล่แทนการมองเธอตรงๆนั่นเอง ส่วนการที่เวอร์ซาเช่เลือกหัวเมดูซ่ามาเป็นโลโก้นะนะครับ เขาต้องการให้แบรนด์นี้เนี่ยเป็นที่ติดตาตรึงใจทุกคนที่ได้พบเห็น เรียกว่าถ้าลองได้เห็นแล้วก็ไม่อาจจะละสายตาได้ เรียกกันว่าถ้าตกตะลึงจนกลายเป็นหินเหมือนกับสบตาเมดูซ่าได้ก็จะยิ่งดีมากเลยทีเดียวนะฮะ โดยเวอร์ซาเช่ให้ความหมายของเมดูซ่าว่าเธอมีทั้งประวัติศาสตร์และความคลาสสิกในตัวเอง เขาจึงเลือกเมดูซ่ามาเป็นโลโก้ของสินค้าที่ทรงพลังเป็นเสน่ห์เย้ายวนไปนิรันดร์นั่นเองครับ เป็นยังไงล่ะครับคุณผู้ฟังรถ แปด รุ่นกับโลโก้ แปด อันที่เรานำมาเสนอในวันนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่มีเรื่องราวหรือมี story อยู่เบื้องหลังทั้งสิ้นนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยลองสังเกตดูครับว่าทุกอย่างทั้งสินค้าบริการหรือแม้แต่สิ่งต่างๆบนโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยล้วนแล้วแต่ต้องการ story เป็นจุดขายด้วยกันทั้งสิ้น การมองหาเรื่องราวที่เป็นเรื่องเล่ามาทำให้จุดขายโดดเด่น จึงเป็นอีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจมาก แล้วยิ่งเรื่องราวเหล่านั้นมีความพิเศษ เพราะเป็นเรื่องมาจากตำนานโบราณด้วยแล้วเนี่ยก็ยิ่งส่งเสริมให้เรื่องราวพิเศษมากยิ่งขึ้นด้วยจริงไหมล่ะครับ คราวหน้าเราจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับตาข่ายดักฝันหรือ Dream Catcher ซึ่งเป็นเครื่องรางตามความเชื่อของคนพื้นเมืองอเมริกัน ที่มีลักษณะคล้ายๆกับสายใยแมงมุม ว่ากันว่ามันมีอำนาจวิเศษที่ช่วยกรองความฝันร้ายให้สลายไป ดักจับแต่ฝันดีเอาไว้กับตัว ตาข่ายดักฝันเนี่ยนะครับ มีทั้งตำนานสัญลักษณ์และความหมายเชิงวัฒนธรรม ที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกทึ่งกับภูมิปัญญาเก่าแก่ได้แน่นอน ติดตามฟังให้ได้นะครับ และก่อนจากกันไปครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดรูปกระดิ่งติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วย และถ้าอยากให้เรานำเรื่องอะไรมาเล่า ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ และกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ